คุณเคยจำแม่นทุกเรื่อง แต่พักหลังเริ่มลืมในสิ่งที่ไม่ควรลืม และทำไมช่วงนี้ถึงเริ่มลืม ความล้า ความลืม ความเบลอ มันอาจไม่ใช่แค่ความเครียด แต่มันคือสัญญาณจากสมองที่รอให้คุณฟัง เปิดมุมมองใหม่ ไปกับทีมแพทย์ Absolute Health ที่ดูแลสุขภาพแนวองค์รวมมามากกว่า สิบ ปี นี่คือโอกาสให้คุณเข้าใจร่างกายและสมองให้ลึกกว่าที่เคย ในงาน สมองไบรท์ร่างกายฟิต ชีวิตมั่งคั่ง วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ที่โรงแรมดิโอกุระเพรสเตจกรุงเทพ
และพบกับ Special Talk โดย ดรวิทย์สิทธิเวคิน กับแนวคิดที่จะชวนคุณมองว่าสุขภาพคือทรัพย์สินที่คุ้มค่าที่สุดของชีวิต จองตอนนี้ในราคาพิเศษเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท นี่ไม่ใช่แค่ความรู้ แต่มันคือประสบการณ์ที่จะเปลี่ยนวิธีดูแลตัวเองของคุณ จองตอนนี้เพราะที่นั่งดีๆ ไม่รอใคร